สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็มาศึกษาวิชาอ่าวบ้านดอนค่ะ ที่ตำบลพุมเรียงอำเภอไชยานะคะ ไปกันเลย
จากการที่ได้ไปลงชุมชนที่ตำบลพุมเรียงอำเภอไชยานะคะ กลุ่มของพวกหนูนะคะได้พบว่า ชาวบ้านตำบลพุมเรียงมีการทำประมงเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และการทำประมงส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการวางอวนปูค่ะ การวางอวนปูนะคะ จะเป็นการขายส่งภายในตลาดนัด และมีกลุ่มแกะเนื้อปู โดยรับซื้อปูจากชาวบ้านเพื่อนำมาแปรรูปส่งไปยังจังหวัดต่างๆ จากการสำรวจพบว่า เฉพาะพื้นที่อ่าวพุมเรียง มีเรือประมาณ 3,000 กว่าลำ และไม่สามารถควบคุมการออกเรือไปวางอวนได้ ซึ่งมีความเสี่ยงที่ปูจะสูญพันธุ์ค่ะ คุณลุงสุธรรมแอบมณีจึงริเริ่มการเพาะลูกปู เพื่ออนุรักษ์ให้ปูยังคงมีอยู่ โดยขอความร่วมมือจากชาวบ้าน ว่าหากแม่ปูไข่ติดอวน ให้นำมาที่ศูนย์เพาะเลี้ยงปูม้า โดยแม่ปูแต่ละตัวจะออกลูกประมาณ 500,000 ตัว ระยะไข่ของปูม้ามีทั้งหมด 4 ระยะค่ะ ระยะที่ 1 สีส้มเหลือง ใช้เวลา 1 อาทิตย์ ระยะที่ 2 สีน้ำตาลใช้เวลา 2-4 วัน ระยะที่ 3 สีเทาใช้เวลา 1-3 วัน ระยะที่ 4 สีดำเป็นระยะสุดท้ายก่อนจะฟักเป็นตัวอ่อน ใช้เวลาเพียง 1-2 วันค่ะ แต่กลุ่มปูม้าก็ยังพบเจอกับปัญหาต่างๆ เช่น ชาวบ้านไม่ได้ตระหนักที่จะนำแม่ปูม้ามาเพาะพันธุ์ เพื่อจะขยายพันธุ์ และไม่มีทุนมากพอในการซื้ออาหาร
จากการที่ไปสร้างเวทีวิเคราะห์ชุมชนนะคะ กลุ่มของพวกเราได้เล็งเห็นถึงปัญหา และสอบถามชาวบ้านว่าอยากได้การสนับสนุนด้านใดมากที่สุด ชาวบ้านให้ข้อเสนอแนะว่าอยากได้การสนับสนุนเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปูม้า กลุ่มของพวกเรานะคะ จึงคิดกิจกรรมที่มีชื่อว่า การอบรมการเพาะเลี้ยงปูม้า และอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล โดยมีรายละเอียดคือ การสนับสนุนอุปกรณ์ในการเลี้ยงปูม้า เช่น อาหารลูกปู ถังต่างๆ ที่พอจะช่วยได้ค่ะ และกิจกรรมปล่อยลูกปูคืนสู่ธรรมชาติ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับตำบลพุมเรียงอำเภอไชยาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ